สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน อันนี้คือหอยปังเนาะ หอยปังเนาะ ไม่ใช่หอยเชอรี่นะ หอยปัง เนี่ย ตัวอ้วนเลย ผมได้มาจากเพื่อนบ้านเนาะ ญาติพี่น้องนี่แหละ ซื้อมาจะเอามาเลี้ยงนะครับ หอยปัง เขาบอกว่าเป็นหอยที่อร่อยเนาะ นี่เนาะ ประมาณกิโลหนึ่ง สองกิโลเนาะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ดูดิ นี่คือเราจะมาปล่อยเลี้ยงตรงนี้เนาะ สองหนอง อันนี้คือบ่อกุ้งฝอยนะครับ นี่ บ่อก็ประมาณนี้ มีออกซิเจนด้วยเนาะ ผมก็ปล่อยไปแล้วนะ พวกนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันเนาะ เพิ่งจะหัดเลี้ยงหอยปัง ไม่มีอะไรทำก็เลยอยากเลี้ยงดูเนาะ นี่ ปากเขาจะเป็นวงรีอย่างนี้นะ ถ้าหอยเชอรี่ปากเขาจะใหญ่กว่านี้ แล้วก็อันนี้ก้นมันจะเป็นแหลมๆอ่ะ หอยเชอรี่เขาจะกว้างกว่านี้อีก ก้นเขาจะไม่ค่อยแหลม เดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบกันดู ไซส์เล็กก็มี อันนี้คือผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวงบประมาณหรือว่าความลึกค่อยมาคุยกันอีกทีในวิดีโอถัดไปเนาะ ตอนนี้เราก็เตรียมหอยปังเพื่อจะลงในหนอง นี่ก็ลงแล้วเนาะ เพราะว่าเราจะให้เขาได้หายใจก่อนเนาะ หายใจในน้ำตื้นๆก่อน ค่อยเอาลงไปเนาะ เปิดออกซิเจนด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน ก็มีแหนแดง แหนแดง แหนเป็ด แล้วก็บัว ผมเพิ่งเอาลงมาเนาะ แล้วก็ผักตบชวา แล้วก็จอก จอกดอกกุหลาบนะครับ นี่ ความกว้าง เดี๋ยวผมจะวัดอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนแรกผมกะว่าจะกว้างสองเมตร แต่ขุดไปขุดมามันก็กว้างกว่าสองเมตร แต่ยังไม่ลงรายละเอียดอีกที อันนี้เป็นบ่อกุ้งฝอยเนาะ ก็พันกุ้งก็ปล่อยลงไปแล้วไม่เยอะ เดี๋ยวจะไปหามาเพิ่ม นี่นะครับ ก็เยอะอยู่นะหอยปัง เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะตายหรือว่าเขาจะรอดเนาะ อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ